เนื่องจากตอนนี้ YouTube มีการปรับลดรายได้เป็นอย่างมากแอดมินจึงอยากจะขอกำลังใจทุกคนนะครับสนับสนุนให้แอดมินได้ทำรายการต่อไปโดยสามารถบริจาคได้ที่เลขบัญชีนี้หรือสแกน QR Code หรือเลขพร้อมเพย์ก็ได้นะครับหรือใครสะดวกกด thank you ผ่านช่อง YouTube ก็ได้ ต้องขอกำลังใจทุกคนด้วยนะครับ ฝ่ายความมั่นคงอยู่ไหนครับมาตรวจสอบหน่อยเร็วนี่ นะเขาบอกว่ารัฐธรรมนูญที่ประชาชนอยากเห็นคือนะประชาธิปไตยอันมีประชาชนอะไรของเขาเนี่ยนะครับดูสิฮะ ตัดคำว่าอันเดิมออกนะประชามาตราหนึ่งเลยนะ อันนี้มาตราหนึ่งเลยนะ โอ้โหประเทศแบ่งแยกไม่ได้ประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขนี่เขาจะเปลี่ยนเลย นะแบบนี้แหละครับ ความมั่นคงนะดูไว้ครับนะคราวที่แล้วจะแก้แค่112อันนี้จะแก้มาตราหนึ่งแล้วอะ คิดดูสิ <laughs> ไต่เส้นเหลือเกินชอบจริงๆชอบไต่เส้นเนี่ยนะ นะครับ เอา ก็ดีครับเนี่ยถ้าอย่างนี้นะ เข้าเลยฮะ นะ เข้าข่ายเลยศาลศาลที่กำลังจะดูศาลที่กำลังจะพิจารณาคดีล้มล้างการปกครองเนี่ยหาเสียงแก้112ล้มล้างการปกครองหรือไม่เนี่ยศาลครับศาลมาดูแล้ว นะ ไอ้คนพวกนี้ <laughs> จะแก้มาตราหนึ่งแล้ว นะการปกครองประเทศแบ่งแยกไม่ได้เนี่ย เอาสิ อยากจะแบ่งแยกนะครับอยากจะเอาคำว่าพระมหากษัตริย์เนี่ยออกไป นะ หนักเลยนะอย่างเงี้ยหนักเลยนะ ยิ่งกว่าแก้112อีกนะ นะโอ้ไอ้แก้112ก็ยังว่าหนักแล้วนะอันนี้หนักกว่าอีกนะ นะครับ ก็คิดดูเอาละกันนะถ้าคนพวกนี้ได้เป็นใหญ่เป็นโตนะ ไอ้ที่ นะโอ้โห ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงนะ ประเทศชาติก็คงจะแบ่งเป็นหลายๆหลายๆภาคส่วนนะ ที่มันวางแผนไว้อะนะครับนะ บอกจะเลือกตั้งอบต.จะอะไรนะจะเลือกตั้งผู้ว่าจังหวัดอย่างเงี้ย นึกสภาพแล้ว คงวุ่นน่าดูนะประเทศไทยเรา นะ มันคงแบ่งเป็นเหมือนมลรัฐแบบอเมริกาป่ะ มลรัฐเชียงใหม่มลรัฐ อุดรมลรัฐขอนแก่นมลรัฐภาคใต้มลรัฐอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็มีผู้ว่าแบบปกครองตนเองไป อย่างเงี้ย นี่มันเข้าข่ายแบบเขาเรียกว่าทำหินแตกทำแผ่นดินแยกนะ นี่มันมายุคถึงสมัยนี้แหละครับคิดดูสิ พระมหากษัตริย์ไทยนี่ท่านทรงรวมใจรวมแผ่นดินเขาไว้เป็นหนึ่งเดียว มาวันนี้ครับคนพวกนี้จะแบ่งแยกครับ จะแตกเป็นสิ่งเสี่ยงแล้ว นะเอาเลยครับนะ ถามว่า คนทำอะไรมันได้ไหม นะ ก็ทำอะไรไม่ได้หรอกเพราะว่ามีคนเลือกเขาเยอะ ด้อมส้มเขาเยอะ เดี๋ยวคนรุ่นใหม่ก็เลือกอีก นะครับเขาบอกโอ้โหจะแลนสไลด์300ที่นั่งนู่นน่ะเห็นไหม นะ ก็ลองดูสิครับก็ลองแลนสไลด์300ที่นั่งแล้วก็มาแก้หมวดนี้สิครับ ก็เดี๋ยว นะรอดูฮะว่า มันจะเกิดอะไรขึ้นนะ ลองแก้ดูสิลองแตะดูสินะฮะ เอาเลยครับเอาเลยเอาให้เต็มที่นะไอ้พวกคนเลือกก็เลือกกันไป นะครับด้อมส้มทั้งประเทศอ่ะ14ล้านเสียงอ่ะเดี๋ยวมันก็มีเพิ่มขึ้นอีกเลือกกันเข้าไปอีก นะอยากรู้เหมือนกันว่ามันจะไปสิ้นสุดตรงไหนเหมือนกัน นะสิ้นสุดที่นะเสื้อเขียวหรือเปล่าไอ้คนพวกนี้มันจะไปชอบแตะเส้นอ่ะ นะ นะดูการกระทำมันก็แล้วกัน โอ้โหยั่วยุเสื้อเขียวเหลือเกิน <laughs> ล่อเสื้อเขียวเหลือเกินคนพวกนี้ นะครับล่อแหลมเหลือเกินนะ